เคยมีฝนตกบ้างไหมเนี่ย จดหมายเหรอเราได้เริ่มโครงการเริ่มที่เรียกว่าคะแนนคุณความดีซึ่งเป็นคะแนน ซึ่งเป็นระบบการให้รางวัลสำหรับการมีส่วนร่วมของชุมชน อยากจะได้บายเพิ่มเติมเป็นการส่วนตัวไปที่ศูนย์ชุมชนเหรอ มิลลี่ อีกฉบับฉันอยากแนะนำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับผลผลิตในท้องถิ่น เจอกันที่ร้านค้าทั่วไปแนม โอเค นะ3เอ้ยมาถึง3เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ30ต้นเอ้ย30อันที่เราต้องไปซื้อ โอเค เข้า กับโอกาสดีขึ้น อะไรดี คือคุณภาพเนี่ยเราสามารถ มีปุ๋ยอะไร นี่เลย เยี่ยมไปเลย ลำ โอ้หีบมันจะเต็มอะไรทุกอันนั้นเนี่ย มัน ขยะอยู่9ชิ้น จะได้บ้างวะ ต้องถังปุ๋ยหมัก ก็มีอะไรบ้าง จะไปลงมหาสมุทรใช่ไหม ไปหาแซมที่ร้านค้าทั่วไป ฟีเจอร์ นี่แหละ เครื่องสกัด มันเป็นเครื่องสกัดนี่หว่า โอ้ เฮ้ยมีปุ๋ยนะ30ต้นใช่ปะ ต้องใช้โอ้โห ขยะทะเลมีไหมเนี่ย ชีวิต แซมก่อนแล้วกัน ซื้อของ30อะไร มี quest แท้วันนี้ เฮ้ยโอ้โหมีครับมี พอดีเลย แอม 5 โมง วิ่งย้อนมานี่ไกลไกลโอเคเราไปนี่ก่อนแล้วกันนะ แซม ไปครับแซม กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะ เรื่องปกติคืออะไรครับ ทำงานหนักที่ฟาร์มงั้นเหรอ ใช่เริ่มชินแล้วล่ะดีดี เห็นว่าใช้ประโยชน์จากถังขยะมากเช่นกัน การจัดส่งของได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะจากชาวเมืองอ่ะ เห็นว่าเราทุกคนคิดถึงรสชาติของผลผลิตในท้องถิ่นนะ เอาล่ะให้แสดงอะไรบางอย่างให้ดูก่อนแล้วกัน อันนี้คือส่วนนำเข้าเหรอ ต้องบอกว่าหาซื้อสิ่งเหล่านี้มากที่นี่ค่าขนส่งภาษี โอ้ ก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อรักษาราคาให้ต่ำนะ ต่ำกว่านี้ก็น่าจะไม่ไหวแล้ว อันนี้คือส่วนท้องถิ่นอ๋อเป็นส่วนของชุมชนที่นี่ อันที่ได้รับพืชผลของนายอะนะแล้วก็จะเก็บรักษามันทั้งหมดไว้ที่นี่เลยแล้วก็เอามาขาย โอ้ ก็ย้อนกลับไปสมัยของคนของผมที่เป็นผู้ดูแลนะเมื่อก่อนร้านทั้งหมดอะมันเรียงรายไปด้วยผลผลิตจากท้องถิ่นเลยล่ะ เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะแต่ตอนนี้มันไม่มีทางเลือก นอกจากเพื่อจำหน่ายสินค้านำเข้าเท่านั้นอ๋อคือไม่มีผลผลิตจากท้องถิ่นเลย อยากจะเปิดแผนกผลผลิตในท้องถิ่นอีกครั้งแต่ต้องการความช่วยเหลือ ก็จะต้องจัด ส่งผักและผลไม้เหรอคุณภาพทองแดงเลยเหรอ ได้จดจำนวนที่แน่นอนไว้แล้ว แน่นอนจะจ่ายเพิ่มสำหรับความพยายามนะ เหรียญพิเศษเพิ่มเติมจากค่าคอมมิชชั่นการเพาะปลูกผลปกติของนายอ่ะ เมื่อคำสั่งซื้อเต็มไปหมด โว้ว50กับ25เหรอ เยี่ยมไปเลย เราต้อง มีดอกบัวตันด้วยเหรอไปทำไมเนี่ย มีฝรั่งกับกะหล่ำ กะหล่ำเกลือกะหล่ำคือ10 วันโต ที่เอ้ยได้อยู่นะ ซื้อไป30เลยได้ปะ20เยี่ยม คุณกับแซม ไปบ้านก่อนแล้วกัน อยู่แต่ในบ้านอยู่เลยนะลิลลี่นะ ไม่ได้เจอกันข้ามปี เฮ้ย เดี๋ยวนะเรามีปุ๋ยปะ ปุ๋ยปลุย เหมือนมีคนเนี่ย ใช่เหรอต้องทำอีก15ป่ะ แต่ปุ๋ย เพิ่มแบบ กับ8โอ้ต้องหาไอ้นี่ ไป13จะ เข้าที่มี ไปดู เอาไก่หน่อยดีกว่า แล้ว มาดิ เท่าไหร่อ่ะ เอาบินตัดหน้าตัวต่อตัวใหม่ ใหม่ก็แย่แล้ว อ้าวคัสซีน โอ้โหมาถึงแล้วก็เจือกเลย จับมือฉันไว้ยังมีการเดินทางหน้าอีกยาวไกลตอนนี้มีหมอกหนาแต่ด้วยจดหมายฉบับนี้ฉันสัญญากับคุณอดินดาของฉัน ถ้าเราเดินไปด้วยกันทุกอย่างก็จะชัดเจน จับมือฉันไว้แล้วฉันจะให้เธอดูดวงดาวรักแท้หัวใจของฉัน เราจะสร้างบ้านใกล้ภูเขาเราจะเติมมันด้วยซุปอุ่นๆเสียงหัวเราะของเด็กๆและน้ำตาแห่งความสุข เราจะแก่ไปด้วยกันบนระเบียงหน้าบ้านจิบชาร้อนในบ่ายฤดูหนาว กำลังรอการมาเยือนของลูกหลานของเราในวันหยุด จงเป็นอดินดาของฉันบัดนี้และตลอดไป จากโจโกะโอ้โหโจโกะเจ้าบทเจ้ากรอน อันแน่เอาไม่ใช่ รี คนนี้ติอดินดาไม่สุดยอดเลยครับ ไม่ใช่ดิไม่ใช่อัปเกรดบ้าน จะมาดูคอก ไม่ใช่ ตั้งไม้ปะ เล้า อัน ไม้100หิน50โอเค นะ เราจะเริ่มเอาจริงละไม้100หิน50ได้ปุ๋ย เดี๋ยว มีระบบ ยุ้งชงยุ้งฉางไหม คืออะไรว่ามั่นคงเนี่ย นี่ไงไซโลหรือเราต้องทำไซโลก่อน มีไซโลกับลง ไซโลกับเล้า ต้องมีเรซินด้วยดิเอาเล้าก่อนแล้วกัน หาสมุดดีกว่า ลงแมลง อัพกล่องเพิ่มแล้วเนี่ยให้ดูทรงอ่ะ มีที่จะไว้แล้ว อยากปกติเราเก็บไหนวะ นี่กัน ไป นี่เธอไม่คิดจะออกมาจากบ้านเลยหรือ นะ กระจายบ้างกระจายของบ้าง ไม่ผิดลิลลี่ต้องออกมาตอนบ่ายสอง นี่เป็นไงจำแม่นด้วย นี่ไงออกมาแล้วโอ้จำแม่นไหมล่ะ เมื่อวานสนุกกับงานเชอรี่บลอสซัมมากเลย นะครับผมก็สนุก ก็ปวดท้องครั้งที่เขาดื่มนม แต่เขายังกินชีสอยู่ ไหม ไปแล้วครับ นี่ก็มีกำลังใจทำงานแล้ว อ๋อนี่มาแล้วเนาะ เซฟ ที่เดิมแหละ เดี๋ยวนะ นี้ใช่ปะโอเค ทำความสะอาด ตัวอะไรอีกกันอะ เจออีกแล้ววันนี้คือวันโชคดี ส่วนที่เหลือคือวันซวย อย่างน้อยการเกลี่ยขยะก็ยังมีประโยชน์ เราจะได้กล่อง โอ้โหเอ้ย เราก็ว่าทำไมไม่มาที เออ ไหนเนี่ย นี่โอเคพอดี นี่เรา มัมก่อนมัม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  ก็ไปจับได้เนี่ย ลองไหม โอ้ท่าย่อง จับได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ย ไม่ได้ ไหนลองงี้ปิงทะเล ปิงทะเล โอ้โห ไม่มี อ๋ออย่างนี้ก็ดีดิ ไม่รู้ว่าจะขายได้เท่าไหร่ โอเคส่วนตรงนี้น่าจะอยู่แถบๆนี้ ก็คือความลึกถูกปะ ดีแล้ว นี่ไปไหนเฮ้ย โอ้เจอตัว เราจะเดินเร็วอ่ะ ตอนนี้คืออะไรกุ้งเหรอ ตึกตึก ตึกตึก นี่ไง ปูเยติ อ๋อมันเป็นปู หางก่อน นี่ โอ้4 ทุ่มแล้วเร็วเร็วเร็ว เป็นปูได้4ที่แล้ว3ที่ปะ3หรือ4ที่นี่คือที่ที่เท่าไหร่ ให้สมอลงมานี่ หน้าที่ที่3ไม่แน่ใจ ไปก่อน อ๋อนี่ไงได้4แล้วโอเค แจมเลย แพงเหรอ ต้องมาบริจาคไหม มาหาเก็บได้ นี้ไปก่อนนะ ขายไปก่อน นี่ต้องการใช้ตังค์ เยี่ยม ช่างมันไม่เป็นไร นอนก่อนแล้วกันวันนี้ ของว่างดำน้ำ กับวอร์แท็กเนเตอร์ 300ค่าแรงขั้นต่ำ แย่ อากาศ แดดออกทุกวัน ชื่นไปเลย มาโคตรเยอะ หลอดนี่ไง พี่โอ้เมื่อกี้อันนี้คือละ อัน ไม่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่า มหาลัยปลูกอีก9อัน ที่แครอทไม่มีติดนี่เลยอะแรง เอาแครอทไปถวาย จำไม่ได้แล้วด้วยว่า จะถวายไปแล้วบ้างซึ่งไปดูก่อนแล้วกัน โย่บิลลี่ ต้องไปที่ทะเลสาบใช่ปะ อะ ยางไม้โอ้โหหายากนะเนี่ยยางไม้ ตึกแล้วหายากแล้ว นี่ไปดูหน่อยสิ ให้ไหนกันเดียวเอง อ้อย ปลดล็อกเมล็ดอ้อย ไหนอะ ล็อกเมล็ดอ้อยคืออะไร ไฟเบอร์ นี่เราต้องไปตัด หาตัดเอาเอง นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เรา น่าจะพอแบบว่า เก็บได้นะ เขตฤดูร้อนแล้ว โอ้ได้จะได้พบกับเทพธิดาอีกแล้ว คุณทำมัน ดื่มสิ่งนี้สิเพื่อจะได้รับพรของฉัน ตอนนี้คุณสามารถใช้แท่นบูชาได้แล้วและเดินทางได้อย่างอิสระระหว่างเขา จริงปะเนี่ย โว้ ไหน เอาเก็บไปเลย คืออะไรอ่ะอ๋อดื่มไว้ดื่มนี่ เฮ้ยโอ้โหท่าบินไอรอนแมน เทพอวยพรปลดล็อกทักษะในการใช้ teleport อู้ทักษะ teleport โอ้ รางวัลเมล็ดอ้อย ไม่รู้จะปลูกไปทำไมตอนนี้โอ้โหมีปลามาแล้วไง ไปเลยเยี่ยมไปเลย น้ำเค็มปลาทะเล คือปลาหายากปลาลีเจนเหรอ แมงวันโอ้เนี่ยโหดีนะเก็บไว้พวกแมลง ว่าเรามีหรือเปล่า อัพ นี่ ที่วาร์ปยังไงวะ มีฟาร์มกับเฮ้ยโหจำเลยไหนลอง โอ้ ชีวิตสบายขึ้นเยอะ แครอท แครอท เก็บไว้สอง อันเดียวกันหรือเปล่านี่ต้องอันนี้ดิ เกือบแล้ว สาวก่อนแล้วกัน โอ้เล่นน้ำอยู่เลย อ้าว ตีนี้แล้ว แค่ว่าเราไม่อยากละเมิดกฎของเมืองไงดิ อย่าพูดอีกเลยคุณนายกและคุณนายกเทศมนตรี แน่นอนว่าเราไม่ต้องการสร้างความปั่นป่วนระหว่าง เด็กเด็กๆนะแซม แต่ไม่อยากไปที่นั่นเลยแต่หุ่นไล่กามันเป็นของประดับตกแต่งจริงๆนะแซม พวกมันดูไม่เหมาะกับเมืองนี้เลย ไม่ต้องพูดถึงเลยว่ามันไม่สอดคล้องกับรหัสกับอะไรเนี่ยมันรหัสบางส่วนของเราคืออะไร ถ้าจะว่าอย่างนั้นนะนายกเทศมนตรี ฉันจะห่อหุ่นไล่กาให้เรียบร้อยแล้วกันแล้วพรุ่งนี้มันจะไม่เหลืออะไรอีกแล้วล่ะ ขอบคุณฉันซาบซึ้งใจจริงๆว่าที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับการละเมิดอื่นได้บ้าง เหงื่อตกเลยโอเคดีใจที่ได้ ขอโทษทีนะถ้ามีหุ่นไล่กาต้องดูแลนะ ผู้ชายที่รักษาคำพูด คุณภาพดีคุณภาพดีที่ควรมีแซม ก็ดูดีนะหุ่นไล่กา ที่ว่า นี่ ขาด มอบ item quest ร้อย คำขอเสร็จสมบูรณ์ มีทางสองอัน เอาอะไร ไปปลูกดี นี่เราต้อง ผลิตในท้องถิ่นเนาะ จะส่งคุณภาพ ผัก กับผลไม้เหรอผลไม้นี่ต้องเอาอะไรวะ ผลไม้เมล็ดพืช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  ผลไม้นี่ต้องไปหาเก็บตามข้างทางเอาหรือเปล่า มั่นใจไง โอเคแล้วกัน โอเค มาจากไหนวะ มันก็ลงมาธรรมดานี่แหละ ก็ น้ำ มีวิธีหาปุ๋ยหมักง่ายๆไหม ไป ลงดีไดเวอร์ดีกว่า นี่เรามีเสาวาร์ปแล้วจะเดินทำไมล่ะ แล้วมาข้างหน้าตรงนี้เลยจุดดำน้ำ แล้วจะมีอะไรสะดวกสบายกว่านี้อีกแล้ว ปึ๊บ ไปดูซิที่สุดท้ายมันอยู่ไหนวะ คนนี้เพียบเลยเฮ้ยปลาดาว ปลาดาว โอ้ยได้ด้วย โอเค ที่สุดท้ายมัน ตรงนี้เหรอ เออ ไปรายงานลิงก์ก่อน โอเคแต่ว่า ขอหาอันสุดท้ายก่อนแล้วกันนะ นี่อยู่ไหนวะ ตรง เนี่ยใช่ปะ ใช่หรือเปล่าเนี่ย มันมีสองอันเลย ลองระเบิดทันด่วน ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวละ ดีใช่ไหม มาใช้งาน มันจะไม่ใหญ่มากแต่มันก็พอใช้ได้ เคลียร์ทางก่อนเคลียร์ทาง ว้าว เดี๋ยวต้องไปหาลิงที่ห้องแลบ มันอยู่ด้วยกันไหมวะ เราต้องมาหาแถวนี้ ใช่แถวนี้มันน่าจะไกลเกินไป เอ้ยปลาดาวปลาดาว นี่เนี่ย อันนี้หรือเปล่าเนาะ ตั้งเลย ไม่มีแววเลยว่าจะเจอ ที่หนึ่งนะ มั่นใจเลยว่าอยู่ตรงไหน กลับทัพเราก่อนดีกว่า ปลาดาวมาตั้ง3เลย เฮ้ยเดี๋ยวเรามีวาร์ปนี่ ปลาดาวเราต้องไม่ต้องเนาะ ขายเลยครับทั้งนั้น โอ้ติดดาวทั้งนั้นเลย ขาย หมด เอา แล้วเหลือ10หายากเหมือนกันนะเนี่ย แล้วน่าจะมีพอแล้วล่ะ แล้วก็6 โมงเดินไปดูผลไม้ในป่าหน่อยดีกว่า เฮ้ย โอ้โดนเฉย เที่ยกลางคืน น่าจะมีเควสปะ ไม่มีฮะ โครัล ผลไม้มันน่าจะอยู่แถวนี้ จำได้ว่าถ้าไปตรง เดินขี้เกียจละ นี่หน่อยสิ เดี๋ยวผิดทาง โอ้วาซาบิ ไม่มีอะไรเลย คือนี่เป็นถ้ำของ นี่ถ้ำของสิ เป็นที่อยู่ของยักษ์ มีมังคุดให้สักเฮ้ยนั่นแหละขอดอกไม้ เฮ้ยหิ่งห้อยโอ้โหจับได้เอ้ยนี่มังคุด กลับบ้านดีกว่า มีตัง 1,800 นอนเลย แมลงกระตุก เหมือนแมลงเหมือนแมงทอดอะไรอย่างงี้ปะ อุ้ยทำฟาร์ม ยอดวันนี้ตัง ขึ้น 1,100 โอเคเรียบร้อย